ลูกชายอดีตนางแบบใส่ชุดครุยแล้วหล่อมาก เรียนจบมหาลัยอังกฤษ เจ้าขุนลูกชายเจปิ่น เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของครอบครัวเลยก็ว่าได้เมื่อล่าสุดปิ่นเกตมณีได้โพสต์ภาพลูกชายคนรอง เจ้าขุนจักรภัทรจบการศึกษาระดับมหาลัยที่ Regent University London ประเทศอังกฤษ ซึ่งคุณแม่ยังได้เขียนแคปชั่นสุดดีใจไว้ด้วย จากนั้นทางด้านเจเจตรินก็ได้มากดไลค์รูปภาพดังกล่าวพร้อมใส่อีโมจิรูปหัวใจและคอมเมนต์ไว้ว่า so proud of him งานนี้แฟนๆต่างก็เข้ามาแสดงความเห็นอย่างยิ่งใหญ่โดยปิ่นนั้น ถือโอกาสขอบคุณทุกคนไว้อีกด้วยว่าขอบคุณเป็นตัวแทนพี่ขุนตัวแสบนะครับ จบจนได้ ด้านเจก็ได้มาคอมเมนต์โพสต์ ไอ จี ดังกล่าวของปิ่น โดยบอกว่าภูมิใจจัง อีกทั้งใน ไอ จี ของเจก็ได้โพสต์คลิปนาทีลูกชายเข้ารับพิธีรับปริญญาบัตรพร้อมข้อความว่า Congratulations เจ้าขุน Regent University London ภูมิใจในตัวลูกมาก เป็นอีกหนึ่งวันที่มีความสุขมากๆในชีวิตของพ่อเลย ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาแสดงความยินดีด้วยค่ะ